สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอตั้ง2 วันเนี่ย พอดีผมมีไปค่ายมานะครับก็เลยไม่ได้โลเลย จริงๆว่าจะโลตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ามันเหนื่อยเนาะคือผมหลับตั้งแต่ ผมอะพอผมกลับมาใช่ไหมผมหลับตั้งแต่กี่โมงก็ไม่รู้อะ5ประมาณ6 โมงอะผมหลับยาวอะหลับยาวยันเกือบ2 ทุ่ม ฉ่ำมาก แล้วผมก็ง่วงอีกแล้วก็เพิ่ง แล้วก็นอนไปตอน3 ทุ่มกว่าๆมั้งไม่ก็4 ทุ่มนั่นแหละเออ น่าเลยครับเพราะว่าผมเมื่อวานผมมาเดินทั้งวันเลยผมแบบว่าแทบไม่ได้นั่งเลย มันมีแค่นั่งตอนที่แบบว่ากินข้าวเฉยๆแล้วก็ลุกมาเดินต่อแล้วก็ได้พักตอนกลับบ้านนี่แหละ เท่านั้นแหละครับวันนี้ผมมาไลฟ์ให้วันนี้ผมมาไลฟ์แล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ ผมจะไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วมั้ง แหละ ก็น่าจะมีวันศุกร์ครับน่าจะเป็นวันศุกร์นี้ผมมีไปแข่งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ วันเสาร์ไปไหนวะเดี๋ยวนะ วันเสาร์ อ๋อวันเสาร์ผมไปงานอะไรไม่รู้ครับเขาบังคับให้ลงทุกคนในโครงการครับในโครงการเขาบังคับให้ลงทุกคนนะครับอะไรไต้หวันอะไรของเขาก็ไม่รู้ นะครับก็ ผมก็ไลฟ์ทุกวันนั่นแหละแต่แค่จะอาจจะมีอาจจะมีแค่วันศุกร์กับวันเสาร์นี่แหละที่ผมไม่ได้ไลฟ์ มั้งถ้าผมไม่เหนื่อยมากก็อาจจะไลฟ์ครับ เพราะฉะนั้นนะโอเคเราไปเริ่มโลกันดีกว่านะครับไปอาบน้ำด้วยเนาะในโล กดผิด สล็อตยังไม่มาเลยอะปลาฉันหายหมดเลยอะฉันงอม อ๋อก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ได้ชาร์จเมาส์คีย์บอร์ดนะครับก็อาจจะผมเห็นเล่นอยู่อย่างนี้ไปสักพักถ้าเกิดมันมีการ PVP เกิดขึ้นนะครับผมก็พร้อมที่จะเล่น <laughs> ผมก็พร้อมที่จะไป อันนี้นี่ครับไม่มีที่อาบน้ำ เดินตรงนี้แหละ แบบน้ำกันนะครับไปเกาะราชการกันเลย โอ้ยคนเยอะซะด้วย โอ้ยโอ้โหแหลกมากแหลกมากกูเดินอ้อมเลย ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ นี่ นี่ ไปอาบน้ำเว้ยอาบน้ำเว้ย อุ้ยหิวว่ะ เมื่อกี้โคตรหน่วงเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คนน่าจะเยอะ แพ้อาบน้ำกัน จะไปแช่บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ชุดนอนชุดดีชุดเดิมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดละ ใส่ชุดซ้ำไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ซัก อาบนี่แม่งเลย จบจบ โอ้ยอันนี้ห้อง ก็เนียนๆไปนะครับว่ามันอาบน้ำเนาะอาบน้ำอยู่โอเคเสร็จเปลี่ยนชุดกลับจบ อ้าวเป็นคนมีซิกแพคน้อยนะครับไม่ค่อยเข้ายิมเท่าไหร่ส่วนใหญ่อยู่แต่ในโรงอยู่สิงอยู่แต่บ้าน ชุดเดิม กางร่มทำไม ไม่รู้กางหมด สวัสดีครับน้อง ให้ตายเถอะ สังคม เดี๋ยวนะ
น่าจะไม่ ดูสิใครมา แม่ตื่นเช้าอีกแล้วนะ
นี่อะไร อะไรคือคืนถุง
โอ้ ขึ้นของ จะเห็นผู้คุมเขามาเก็บของคืนด้วย
มัน
อ๋อ อย่างนั้นสินะคะ
เขียนว่า แล้วอะไรคือคืนถุง
ใช่
ดิฉันก็เห็นด้วยนะคะ
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาคงไปคุมพวกนักโทษ
อ๋อแต่ ดิฉันไม่เข้าใจแฮะว่า เขาลงชื่อกันเขาไม่ได้อ่านสิ่งที่ฉันเขียนไว้ได้ไงนะ เพราะว่าฉันระบุชัดเจนนะว่าเขียน ตำแหน่งและหมายเลขด้วยนะ
ไม่รู้เลย
อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้คุม
มีใครมาให้ถุงคืนยังเอ่ย
ยังเลย
เห็นพอสได้ว่ามาเอาคืนแล้วไม่ใช่เหรอ หมออาก้า เห็นเขาบ้างไหม
ยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อยังไม่เห็นนะคะ
อืม
ยังไม่มาที่นี่เลย
อย่าบอกว่าเขาจะเอาไปหมกอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ
<coughs>
เขาขายของอันตรายเลยนะนั่น
พี่เลือกเงินพี่หิวเงินเว้ยไม่ลงไม่เลือกหรอกกองปริศนาเอาเงินมา20 บาท
แล้วก็หมอได้รับสัตว์คืนเรื่องเอ่ยคือที่เหลือ
ยังเลยครับยังผมอยากได้มาก
คนไหนคนไหนเอ่ย คนไหนนี่เหรอ
ผม ใช่
อะไรเอ่ย
แมวสามตัว กับปลาในตู้
อ๋อฉันว่า
เอองั้นเราไปห้องคุณดีกว่า
น่าจะไปที่ห้องนอนนะคะ
อ๋ออันนี้อะไร
ทนายของแมวและแมวฉันหายไปไหนโอ้ไม่นะ
นายก็มาเอาด้วยกันสิ
อืมแต่ดิฉันเฝ้าโรงพยาบาลให้นะคะ
ใครจะมาเอาของคืน
ได้ฉันฝากด้วย
มาที่ลำคอของภาคหนึ่งนะ ห้องพักหนึ่ง
นะครับผม
แมว เหมียวเหมียว
อย่ารีบอย่ารีบฆ่าสั้นวิ่งไม่ทัน
อย่าขาสั้นสิ ตัวสูงกว่าผมอีกนะ
ผมวิ่งไม่ทัน
ท่านพ่อครับ ท่านพ่อครับ
ครับ
ผมอยากถามว่า
ครับ
นักโทษนี่ต้องใช้มีขวานไหมครับ ขวานตัดไม้ไหม
เออ เออเออหวานลืมเตรียมขวานไม้ให้
โอ้ ไม่นะ
เออขวานหินให้ ตอนนี้กำลังพุ่งไปจรดไปแสงอยู่
โอเคครับ
อืมวัน
ไม่นะจักรยาน
เออเดี๋ยวเราเป็นนะครับหมอเดี๋ยว ไปทำงานก่อน
ไม่นะจอร์ตี้กับดอปปี้ผม
นะครับ
ฉันอยากได้แมวคืน
โอ้ไม่
ฉันอยากได้แมวคืนนะ
ไม่นะ จักรยาน ไม่ ทำไมกัน
ฉันได้ข่าว
ไงปลาในตู้หายหมดเลย
ฉันได้ข่าวมาว่ามันหายไปทั้งคุกเลยนะ
โอ้ ไม่นะจักรยาน
จักรยานหัวคุก
แมวน้อยผู้ประสบภัย
ปลาหายคิดถึงปลา รู้สึกมันโล่งเหลือเกิน
เอา เดี๋ยวพวกนี้ในตู้มั้ง อีกแล้วไปขโมยรูปใครมานะ โอ้ย
ลมฉันเองฉันไปหามา
ฉันจะเชื่อก็แล้วกัน
ฉันไปขอมาจากขี้เคียวน่ะ
เอา
ฉันไม่ค่อยถูกกับแดดเท่าไหร่ฉันก็เลยไปขอมาน่ะ อยู่ๆก็นึกถึงเรื่องที่ ลูกอยู่ที่คุก จับบ้า
ไม่เอานะ
ฉันขอตีหน่อยเดียวเออ
นะมันอยู่ใกล้ฉันต่อไปก็ตู้แล้ว โอ้ย
ตีระบายนิดหน่อยเลยโทษที
หลอดอาหารมันลดนะ